หยิบง่ายๆกระเทียม Oh no, everything okay? เจาะละโอ้ แฟนแฟนว่าเป็นตะปลูกผักอีตูปีนี้แค่นั้น บ่เป็นหยังหรอกถ้าปลูกอะปลูกลูกปักหลายหมองนึง โอ้ ออกอย่าไปคิดมาก แล้วก็ได้แล้วเมื่อกี้มือนี่ ส่งหัวใจมาแล้ว กำลังแกะกระเทียม จะเอาไปตำ หวังว่าทุกอย่างจะโอเคนะจ๊ะเนาะ โอ้ยอยู่ร้านอาหารกับไปมื้อนี้เฮ็ดงานร้านอาหารติจ้า มื้อนี้เฮ็ดงานร้านอาหารติจ้า เฮียนเมืองไทยหลังบักใหญ่นี่สิอยู่เบิดติ ไปแล้ว ให้ลูกหายก่อนค่อยเฮ็ดก็ได้ดอกจ้า บ่เป็นหยัง เดี๋ยวน่าก็หายเขียวว่ะ โอเคค่ะ ทั้งภูเขา เกิดว่ากระเทียมมันจีบไงเนี่ย คนหยังบ่มีบ้าน คนยังไม่มีบ้านบุ้ยว่าไป สีได้จ้าเด้อ บ่มีเพื่อนมีฝูงตีเนื้อน้อยมาละบ่ ทุกอย่างคงสิโอเคเนาะพี่โอเนาะ คงสิบ่มีอีหยังหลายดอกคิดว่าเนาะเราเขายังน้อย โอ้ แล้วน้องฝนตก ออกอย่าไปคิดมาก แล้วก็ได้แล้วเมื่อกี้มือนี่ กระเทียม พี่โอเลยบ่มีไปปลูก มันก็เป็นกระเทียมกลีบแยงเสีย มันหลายหลายน่ะ กูก็เลยเอามาแกะว่ากูเฮ็ดกระเทียม ตัวใหญ่มาก โต๊ะเห็นบ่พุ่นอ่ะตากด้วย หลาย พี่นี่อยู่ไสนั่นน่ะ มาเด้อมา เดี๋ยว ให้น้ำเกลือ ว่า hope everything okay hope everything okay ลูกสาวเป็นไงมั่งพี่โอ แกะกระเทียม เห็นบ่ แกะกระเทียมเอากระเทียมมาแกะ แกะกระเทียมไปนำ ตัวหัวใหญ่ๆกระเทียม ทำอะไรเนาะวะสันเด้ โอ้ย แกะกระเทียม6 โมงกว่าจะกินกาแฟโอ้ good morning good morning ค่ะพี่ นะคะ สวัสดีค่ะพี่วันดี สวัสดีค่ะ เอาแกะกระเทียม พูดเห็นบ่พูดกระเทียม พูด แกะกระเทียมจ้าพี่โอแม่พี่นี่ภาษาพวกหัวใหญ่เด้ สู้ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าว่ามีใครเขาก็มีแต่เฮาเนี่ยล่ะ คือกัน take care นะคะพี่โอ พี่ดี แดดมากเลยวันนี้ร้อนค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยฝนตกเหรอพี่ อ๋อ แกะกระเทียมจ้าพี่โอ ขอบคุณค่ะพี่โอ คือก้มหน้ากูสู้กูสู้แท้ติพระเจ้ากายมาก คือบ่ปากบ่ติ่งน้ำมูบ่แม่นบ่ปากบ่ สวัสดีจ้านะแข็ง กุ้งแกะกระเทียม เห็นไหม กระเทียม บ่ค่อยได้อันนี้ดอก พี่เกรดเพิ่นกับผ่านแล้วเนาะเพิ่นก็โอเคแล้วเนาะผ่านทุกอย่างแล้วเนาะ สวัสดีจ้านะแข็ง กุ้งแกะกระเทียม เห็นบ่ห่านพระอีตูพูดอะ เห็นไป ห่านพระอีตู โอ้ยอยู่ร้านอาหารกับไปมื้อนี้เฮ็ดงานร้านอาหารติจ้า มื้อนี้เฮ็ดงานร้านอาหารติจ้า อมน้ำ สวัสดีสองดวงตาค่ะ ทักทายได้ ที่เส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ห่อนึงเส้นอันวุ้นเส้นอันนี้อยู่ห่อนึง พอดีเลย เห็นไหม กระเทียม มาเด้อ มาเด้อ มาแกะหอมนำกันเด้อ เสียงหัวใจรัวๆมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่โอ สวัสดีค่ะ แกะกระเทียมค่ะ โอ้ แต่หัวใหญ่ๆ กระเทียม ทำอะไรเนาะ ว่าซั่นเด้ โอ้ย